เครื่องมือและอุปกรณ์นะคะ ตัวถัดไปก็คือเครื่องมือและอุปกรณ์ที่ใช้ในการปรุงนะคะ เครื่องมือที่ใช้ในการปรุงเนี่ยก็คือตัวที่จะช่วยใส่ตัวอาหารแล้วก็ทำให้อาหารนั้นเนี่ยนะคะสุกนะคะ ตัวแรกเลยที่เราช่วยในการปรุงนะคะก็คือตัวหม้อนั่นเองนะคะ ทุกบ้านจะต้องมีหม้อหรือว่าทุกครัวเนี้ยก็จะต้องมีตัวหม้อนะคะ ซึ่งหม้อโดยทั่วไปนะคะที่เราจะใช้งานกันเนี่ยก็จะมีทั้งหมดสองแบบนะคะ ซึ่งสองแบบนี้อาจจะแตกต่างกันในเรื่องของขนาดนะคะ แต่ว่ารูปทรงเนี่ยคือจะมีแค่สองแบบนะคะ ตัวแรกเลยเนี่ยเรียกว่าหม้อสองหูนะคะ ก็คือเป็นหม้อที่มีขนาดค่อนข้างใหญ่แล้วก็ลึกนะคะ ใช้ทำกลุ่มของพวกสต๊อกสตูนะคะ หรือว่าทำซอสในปริมาณที่มากๆนะคะ อันที่สองนะคะจะเป็นหม้อด้ามนะคะ หม้อด้ามจะมีหลายขนาดนะคะ เพื่อให้เหมาะกับการใช้งานที่แตกต่างกันนะคะ ส่วนมากเนี่ยก็คือจะมีขนาดเล็กกว่าหม้อสองหูนะคะ ใช้สำหรับทำซอส ทำซุปนะคะ หรืออาจจะเป็นการต้มลวกสิ่งต่างๆ เพื่อให้อาหารนั้นเนี่ยสุกนะคะ หรือว่าใช้กับอาหารประเภทที่จะต้องมีการกวนหรือว่าคนบ่อยๆนะคะ เนื่องจากว่ามันมีด้ามจับที่มือนะคะ จึงสามารถทำให้เวลา หยิบจับนะคะ ก็จะค่อนข้างที่จะมีความสะดวกในการที่จะจับหรือว่ากวนสิ่งของต่างๆนั่นเองค่ะ ตัวที่สองนะคะก็คือตัวกระทะนะคะ ซึ่งกระทะก็จะมีทั้งหมดเนี่ยสามแบบนะคะ ที่นิยมใช้กันอยู่ ตัวแรกเนี่ยก็คือตัวกระทะผัดนะคะ ก็มักจะมีขอบเนี่ยที่เขาเรียกว่าขอบกระทะนะคะ ก็คือจะมีความโค้งนิดหน่อย เพื่อให้เหมาะกับการผัดหรือว่าสามารถที่จะเขาเรียกว่าเป็นการเขย่ากระทะนะคะ แล้วเพื่อให้วัตถุดิบที่เราใส่ลงไปในขณะผัดเนี่ยมันสามารถโดนความร้อนได้ทั่วถึงกันนะคะ ก็จะมีขอบที่เอนแล้วก็โค้งนะคะ เพื่อให้รองรับกับชิ้นอาหารขณะที่เราเขย่านะคะ ตัวที่สองนะคะ เรียกว่าเป็นกระทะผัดแบบขอบตรงนะคะ คือขอบเนี่ยมีความตรงไม่ได้มีความโค้งนะคะ ก็จะใช้สำหรับการผัดอาหารที่จะต้องใช้เวลานานนะคะ หรือว่าอาหารที่เริ่มต้นทำด้วยการผัดแล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็จะมักจะมีการเติมของเหลวลงไปนะคะ เพื่อเป็นการเพิ่มปริ- ปริมาตรนะคะ ให้กับตัวภาชนะเนี่ยก็มักจะนิยมใช้กับกระทะที่มันมีขอบตรงมากกว่านะคะ มากกว่าที่เป็นขอบโค้งนะคะ อันที่สามนะคะก็คือตัวกระทะทอดค่ะ กระทะทอดเนี่ยก็จะมีขอบที่เอนเล็กน้อย แต่ว่าไม่โค้งมากนะคะ แล้วก็จะมีความตื้นกว่ากระทะผัดนะคะ เพื่อให้สะดวกนะคะ แล้วก็ปลอดภัยเวลาใช้งานนะคะ ในการที่จะทอดอาหารแล้วก็กลับด้านนั่นเองนะคะ ส่วนถ้าหากต้องการใช้ การทอดนะคะ ที่เป็นน้ำมันท่วมเนี่ยก็มักจะใช้ ตัวหม้อด้ามนะคะในการที่จะใส่น้ำมันแล้วก็ใส่ของที่จะทอดลงไปเพื่อให้น้ำมันท่วมนะคะหรืออาจจะใช้เป็นเครื่องทุ่นแรงนะคะที่เป็นตัวหม้อทอดไฟฟ้าก็ได้ค่ะแต่ว่าสำหรับในครัวเนี่ยที่เพื่อความสะดวกสบายแล้วก็การเก็บอุปกรณ์ที่ไม่เยอะจนเกินไปนะคะก็จะมีกระทะสามแบบนี้นะคะ ถัดมานะคะตัวที่จะช่วยทำให้อาหารสุกอีกตัวหนึ่งเช่นกันนะคะก็คือถาดนั่นเองนะคะถาดนะคะเราสามารถใช้ถาดคู่กับเตาอบนะคะได้อันแรกเนี่ยเราเรียกว่าถาดสำหรับอุ่นอาหารนะคะก็คือจะทำจากสแตนเลสนะคะมีรูปทรงสี่เหลี่ยมมีขนาดแตกต่างกันให้เลือกใช้หลายขนาดนะคะก็จะเวลาเก็บก็คือจะสามารถเก็บซ้อนกันได้ภายนอกก็คือจะเป็นขนาดใหญ่ที่สุดไล่ลงมาเรื่อยๆนะคะก็จะมีประมาณทั้งหมดเนี่ย ห้าถึงหก ไซส์ด้วยกันนะคะในการที่จะเก็บรักษาซึ่งตรงการเก็บซ้อนภาชนะเนี่ยค่อนข้างมีความสำคัญมากในการทำงานในครัวนะคะเพราะว่าพื้นที่ในครัวเนี่ยมีพื้นที่ค่อนข้างจำกัดนะคะดังนั้นเนี่ยอุปกรณ์หรือภาชนะอะไรที่สามารถเก็บซ้อนกันได้ก็มักจะพบเห็นอยู่ในครัวนะคะ ถัดมานะคะก็จะเป็นถาดอบก้นตื้นนะคะถาดอบก้นตื้นตัวนี้เนี่ยก็จะใช้กับกลุ่มของเบเกอรี่นะคะที่เป็นใช้สำหรับรองอบพวกคุกกี้หรือว่าพวกเค้กต่างๆที่อยู่ในภาชนะอยู่ในพิมพ์เค้กแล้วนั่นเองนะคะหรืออาจจะใช้ในการอบอาหารประเภทเนื้อสัตว์นะคะหรือว่ากระดูกที่จะเตรียมสำหรับในการทำน้ำสต๊อกค่ะ ตัวที่สามนะคะคือถาดอบก้นลึกนะคะก็จะใช้อบอาหารนะคะที่มันมีปริมาณหรือว่ามีน้ำนะคะอยู่ด้วยก็จะใช้ตัวนี้ในการที่จะไม่ป้องกันไม่ให้ตัวน้ำเนี่ยไหลออกจากถาดนั่นเองแต่ทั้งสามตัวนี้ก็คือจะใช้วิธีการเข้าเตาอบนะคะหรือการอุ่นอาหารก็มักจะวางไว้ที่ตรงหน้าซาลาแมนเดอร์หรือว่าตัวที่ให้ความร้อนด้านหน้าอาหารก็ได้ค่ะ ถัดไปนะคะก็จะเป็นตัวพิมพ์นะคะที่ใช้ในการ ประกอบอาหารนะคะก็คือเมื่อนำอาหารที่เราต้องการทำให้สุกเนี่ยใส่ในพิมพ์แล้วนะคะก็จะนิยมนำไปเข้าเตาอบนะคะก็คือเป็นภาชนะที่ใช้ในการอบหรือว่าจะนำไปนึ่งนะคะหรือว่าการตุ๋นก็ได้นะคะเพื่อให้อาหารนั้นมีรูปทรงตามที่ต้องการนะคะอาจจะทำจากสแตนเลสนะคะอลูมิเนียมหรือปัจจุบันที่นิยมกันมากเลยก็คือซิลิโคนนะคะซึ่งสามารถทนความร้อนได้สูงแล้วก็มีหลากหลายรูปทรงให้เลือกใช้นะคะ อุปกรณ์ถัดมานะคะหรือเรียกว่าเครื่องมือถัดมาที่จำเป็นจะต้องมีอยู่ในครัวเนี่ยก็คือหัวเตานะคะ หัวเตานะคะ หัวเตาเป็นอุปกรณ์สำคัญนะคะที่สุดในการประกอบอาหารซึ่งมีทั้งแบบเป็นแก๊สนะคะแล้วก็แบบไฟฟ้านะคะหัวเตายังมีอีกหลายๆขนาดให้เหมาะกับครัวแต่ละแบบนะคะอย่างเช่นครัวจีนนะคะก็จะมีเปลวไฟที่ค่อนข้างแรงนะคะแต่ถ้าเป็นครัวตะวันตกนะคะในการที่ทำอาหารปกติเนี่ยก็จะเป็นเปลวไฟที่ค่อนข้างเบาแต่ว่ามีความร้อนที่สม่ำเสมอนะคะก็แล้วแต่การเลือกใช้งานนะคะว่าเราต้องการใช้ไฟแรงไฟอ่อนหรือว่าไฟปานกลางค่ะก็สามารถเลือกใช้หัวเตาให้เหมาะกันได้ค่ะ อุปกรณ์ถัดมานะคะก็คือเตาอบนะคะที่จำเป็นจะต้องมีอยู่ในครัวในปัจจุบันนะคะ เตาอบโดยทั่วไปจะมีทั้งหมด สาม ประเภทนะคะ ตัวแรกนะคะเราเรียกว่า convection นะคะ convection เป็นเตาอบแบบให้ความร้อนแบบไม่มีแรงลมนะคะ ซึ่งมักจะมาพร้อมกับตัวหัวเตานะคะ หรือที่เราเห็นกันมันจะอยู่ในใต้เตานะคะ ใต้ใต้เตาที่เป็นหัวเตานั่นเอง หรือที่พบเห็นกันสมัยก่อนนะคะ ก็คือเป็นเตาอบที่เป็นเตาอบเบเกอรี่นะคะ คือไม่มีลม อาจจะทำอาจจะใช้แบบแก๊สหรือแบบไฟฟ้าก็ได้นะคะ ตัวที่สองนะคะ convection นะคะ convection ก็คือเตาอบแบบที่นำความร้อนแบบมีแรงลมนะคะ มีพัดลมอยู่ด้านในนะคะ จะช่วยทำให้มีความกระจายความร้อนได้ค่อนข้างสม่ำเสมอกันนะคะ อันที่สามนะคะ เรียกว่า combi oven ค่ะ combi oven ก็คือเป็นเตาอบที่มีระบบผสมผสานนะคะ เตาอบตัวนี้เนี่ยนิยมนำมาใช้ในปัจจุบันค่อนข้างมาก แล้วก็มีราคาที่สูงมากนะคะ คือสามารถทำได้ทั้งอบทั้งนึ่งนะคะ หรืออบแบบมีไอน้ำนะคะ หรือว่าแบบนึ่งอย่างเดียวก็ได้ คือสามารถทำได้เบ็ดเสร็จภายในหนึ่งเตานะคะ อันนี้เนี่ยทางโรงแรมหรือว่าร้านอาหารใหญ่ๆเนี่ยก็ค่อนข้างนิยมใช้เนื่องจากมีความสะดวกสบายนะคะ ในการที่จะเตรียมอาหารรวมทั้งปัจจุบันนี้เนี่ยมีการตั้งโปรแกรมแบบต่างๆไว้ด้วยนะคะ เช่นต้องการที่จะหุงข้าวในเตาในเตา combi oven เนี่ยก็สามารถที่จะหุงได้โดยที่กดเลือกโปรแกรมนั้นนะคะ ก็จะสะดวกสบายในการที่บริการอาหารจำนวนมากนั่นเองค่ะ ถัดมานะคะก็จะเป็นเตาย่างนะคะ เตาย่างนะคะก็คือเอ่อใช้สำหรับการย่างอาหารแบบการใช้ความร้อนแห้งนะคะ ซึ่งเตาย่างโดยทั่วไปก็มักจะมีตะแกรงอยู่ด้านบนนะคะ มีไฟอยู่ด้านล่าง แล้วก็อาหารเนี่ยก็จะวางด้านบนตะแกรงนะคะ โดยให้อาหารเนี่ยสุกผ่านกับความร้อนไอร้อนด้านบนนั่นเองค่ะ เตาย่างหน้าอาหารนะคะ เมื่อกี้เนี่ยไฟนะคะ หรือว่าความร้อนจะอยู่ใต้อาหารแต่ถ้าเป็นเตาย่างหน้าอาหารนะคะ หรือว่าที่เราเรียกว่าซาลาแมนเดอร์นะคะ ตัวนี้เนี่ยก็คือจะความร้อนจะอยู่ด้านบน วิธีการนะคะคือเราต้องการที่จะให้สีของอาหารหน้าอาหารเนี่ยมีความเปลี่ยนไปนะคะ หรือต้องการแค่อุ่นอาหารให้ร้อนก่อนที่จะเสิร์ฟนั่นเองค่ะ ถัดมานะคะเป็นเตาที่เป็นเตา griddle นะคะ มีลักษณะคล้ายกับหัวเตาแบบปิดนะคะ แต่ว่าแผ่นโลหะที่ปิดจะหนากว่านะคะ แล้วก็สามารถวางอาหารนั้นเนี่ยลงไปบนเตาได้เลยนะคะ ยกตัวอย่างเช่นการทำแพนเค้กที่ใช้เตาใหญ่ๆนะคะ หรือเตาที่ใช้ในการทำ หอยทอดหรือว่า หอยทอดในบ้านเรานั่นเองนะคะ ถัดมานะคะก็จะเป็นเตาทอดนะคะ เตาทอดก็จะใช้สำหรับทอดอาหารแบบน้ำมันท่วมนะคะ ซึ่งมักจะมาคู่กันนะคะกับตะกร้าโลหะสำหรับใส่อาหารลงทอดนะคะ ที่เราจะพบเห็นกันเนี่ยก็คือตามร้านขายฟาสต์ฟู้ดทั่วไปนะคะ อย่างเช่นการทอดเฟรนช์ฟรายก็จะมีภาชนะนะคะที่สำหรับใส่น้ำมันเป็นปริมาณมากๆนะคะ คือจะอยู่ที่ประมาณ ห้าถึงสี่สิบ ลิตรนะคะ แล้วก็จะมีตะแกรงสำหรับใส่อาหารที่เราต้องการทอดนะคะ แล้วก็จุ่มลงไปในน้ำมันนะคะ ก็จะทำให้การทอดอาหารที่สามารถทำได้ในปริมาณมาก แล้วก็ใช้เวลาอันรวดเร็วนั่นเองค่ะ อุปกรณ์ถัดไปนะคะที่ควรจะมีอยู่ในครัวนะคะ หรือว่าที่ใช้ในการประกอบอาหารเพื่อความสะดวกสบายนะคะ นั่นก็คือเครื่องทุ่นแรงที่ใช้ในการประกอบอาหารค่ะ ยิ่งเรามีเครื่องทุ่นแรงในการประกอบอาหารมากเท่าไหร่นะคะ หรือว่าหลากหลายมากเท่าไหร่เนี่ย ก็จะช่วยให้การทำงานของเรานะคะ มีความรวดเร็วแล้วก็สะดวกสบายมากขึ้นนั่นเองค่ะ ตัวแรกนะคะก็คือเครื่องสไลด์ ตัวเครื่องสไลด์เนี่ยเรามักจะพบเห็นกันอยู่ในปัจจุบันนะคะ เนื่องจากปัจจุบันนี้เนี่ยมีการใช้เนื้อสัตว์นะคะ หรือว่าพวกผักต่างๆในการบริการอาหารเนี่ยค่อนข้างมาก ตัวเครื่องสไลด์ก็จะมีความสำคัญนะคะ เนื่องจากสามารถปรับความหนาบางได้นะคะ มากกว่าที่เราจะใช้มีดนะคะ ในการสไลด์ด้วยมือของเรานะคะ ความหนาบางถ้าเราไม่มีความชำนาญเนี้ยมันก็อาจจะออกมาชิ้นไม่เท่ากันนั่นเองค่ะ ซึ่งตัวเครื่องสไลด์เนี่ยจะมีสองแบบนะคะ แบบแรกคือแบบใช้ไฟฟ้า แล้วก็แบบที่สองก็คือแบบไม่ใช้ไฟฟ้านะคะ ซึ่งแบบแรกเนี่ยก็จะสะดวกสบายตรงที่ว่าเราอาจจะเอาตัววัตถุดิบนะคะ วางไว้ได้เลย แล้วก็มันจะสามารถสไลด์ให้เราได้เสร็จสรรพเรียบร้อยนะคะ ส่วนตัวที่สองเราอาจจะต้องใช้มือนะคะ จับวัตถุดิบแล้วก็สไลด์ไปตามใบมีดนั่นเองค่ะ ซึ่งทั้งสองแบบนี้นะคะ สามารถปรับตัวหน้ากว้างของใบมีดได้ หรือปรับลักษณะได้ เช่นอยากจะฝานเป็นแผ่นบางๆ หรืออยากจะสไลด์ซอยนะคะ ให้มันมีความละเอียดมากน้อยก็สามารถทำได้นั่นเองค่ะ เครื่องทุ่นแรงถัดไปนะคะ ก็คือเครื่องบดสับอาหารนะคะ ซึ่งตัวนี้เนี่ยมีความสำคัญค่อนข้างมากนะคะ ในการประกอบอาหาร ซึ่งถ้าเราใช้ในปริมาณมากๆเนี่ยเราจะมาสับกับมืออยู่เนี่ยก็จะค่อนข้างที่จะใช้เวลานานนะคะ ดังนั้นเนี่ยเครื่องสับบดอาหารนะคะ ที่เป็นอุปกรณ์ไฟฟ้าเนี่ยก็สามารถสะดวกสบายนะคะ ก็จะใช้ในการสับหรือว่าบดอาหารที่มีปริมาณมากๆนะคะ อย่างเช่นบดเนื้อสัตว์นะคะ หรือว่าบดพวกพริกแกงนะคะ ซึ่งจะเป็นการบดที่ไม่ค่อยละเอียดสักเท่าไหร่นะคะ ถัดมานะคะก็คือจะเป็นเครื่องปั่นนะคะ เครื่องปั่นก็จะมีทั้งแบบเครื่องปั่นที่เป็นของแห้งนะคะ มีเครื่องปั่นที่เป็นของเหลวนะคะ แล้วก็เครื่องปั่นที่เป็นแบบมือถือ คือเป็นด้ามยาวๆ แล้วก็ใช้มือนะคะ จุ่มลงไปนะคะ แล้วก็เปิดเครื่องนะคะ ก็จะสามารถที่จะปั่นอาหาร แต่ตัวนี้จะต้องมีความอ่อนเป็นพิเศษนะคะ สำหรับตัวเครื่องปั่นที่ใช้มือถือนะคะ เครื่องผสมนะคะ อันนี้ถ้ายกตัวอย่างก็คือจะเป็นพวกกลุ่มของเครื่อง ตีเค้กต่างๆนะคะ ที่เขาเรียกว่าเป็นเครื่องผสม คือเราจริงๆแล้วเราไม่ได้ผสมเฉพาะพวกเบเกอรี่นะคะ เราอาจจะผสมพวกเนื้อสัตว์บดปรุงรสนะคะต่างๆ ก็จะสามารถใช้ตัวเครื่องผสมหรือว่ามิกเซอร์เหล่านี้ได้นะคะ ซึ่งแต่ละตัวเครื่องผสมเนี่ยก็มักจะมีหัวตีนะคะสามแบบนะคะ ประกอบไปด้วยหัวตะกร้อนะคะ หัวตะกร้อเนี่ยก็จะมักจะนิยมใช้สำหรับประเภทของอาหารที่ต้องการการขึ้นฟูนะคะ อย่างเช่นการตีวิปปิ้งครีมหรือว่าตีไข่นะคะ ให้มันมีความขึ้นฟู ตัวที่สองนะคะก็คือตัวหัวใบไม้หรือว่าหัวใบพายนะคะ ตัวนี้ก็จะใช้สำหรับการตีพวกเนยนะคะ หรือว่าส่วนผสมที่มีความข้นหนืดเนี่ยให้เข้ากัน รวมถึงพวกเนื้อสัตว์นะคะ ที่เราต้องการให้ต้องการตีให้มันมีความเหนียวมีความข้นหนืดนะคะ อย่างเช่นพวกกลุ่มลูกชิ้นหรือว่ากลุ่มทอดมันก็สามารถใช้ตัวหัวใบไม้ตัวนี้นะคะ ในการตีได้เช่นกันเป็นการทุ่นแรงของเรานะคะ อันที่สามค่ะเป็นหัวตะขอนะคะ ตัวนี้มักจะพบเห็นกันในงานที่ใช้ในการนวดแป้งต่างๆนะคะ อย่างเช่นแป้งขนมปัง แป้งซาลาเปานะคะ คือแป้งที่ต้องการความเข้ากันนะคะ แต่ไม่ต้องการการขึ้นฟูหรือว่าละเอียดนั่นเองค่ะ ก็จะใช้เป็นตัวหัวตะขอนะคะ เครื่องทุ่นแรงตัวสุดท้ายนะคะ ที่เราจะพูดถึงกันเนี่ยก็คือเครื่องทำพาสต้านะคะ เครื่องทำพาสต้าจริงๆแล้วมีสองแบบนะคะ ก็คือมีทั้งแบบไฟฟ้าอัตโนมัตินะคะ หรือแบบที่ใช้มือนะคะในการหมุนนะคะ ก็ตัวเครื่องอ่าทำพาสต้าเนี่ยสามารถปรับระดับไปได้ถึงระดับความบางที่ประมาณ หนึ่งถึงสอง มิลลิเมตรนะคะ ก็จะมีความสะดวกมากกว่าที่เราเตรียมแป้งพาสต้าแล้วก็รีดด้วยมือนั่นเองค่ะ ซึ่งวิธีการใช้งานเนี่ยเราสามารถนำแป้งนะคะที่ปั้นเป็นก้อนกลมๆนะคะ แล้วก็กดให้เป็นแผ่นบางๆนิดนึงเนี่ย ใส่ลงไปในเครื่องนะคะ แล้วก็จะนิยมรีดนะคะจากเบอร์ที่มีความกว้างมากนะคะ ไปหาเบอร์ที่มีความกว้างน้อยที่สุดนะคะ ถึงจะเป็นการถนอมเครื่องนะคะ นั่นคือเราไม่ควร รีดโดยที่ปรับไปที่เบอร์บางที่สุดนะคะ อันนี้จะเป็นการทำให้เครื่องเนี่ยทำงานหนักจนเกินไปนะคะ ดังนั้นควรจะรีดจากเบอร์ที่มีความกว้างมากนะคะ ไปหากว้างน้อยที่สุดจนถึงขนาดที่เราต้องการนะคะ รวมไปถึงนอกจากที่จะรีดเป็นเส้นและไอ้รีดเป็นแผ่นแล้วเนี่ยนะคะ ยังสามารถรีดทำเป็นเส้นชนิดต่างๆได้อีกด้วยตามความต้องการนะคะ ว่าต้องการที่จะนำพาสต้าไปทำเป็นเส้นอะไรต่อนะคะอันนี้ก็จะเป็นเครื่องมือและอุปกรณ์นะคะ ทั้งหมดที่เรามักจะพบเห็นหรือว่าใช้กันในการประกอบอาหารตะวันตกนะคะ ซึ่งถ้าคุณผู้ชมนะคะ ได้รับทราบข้อมูลต่างๆแล้วเนี่ย ก็มักจะพบว่าตามบ้านของเราเนี่ยก็จะมีเครื่องมือเหล่านี้แหละอยู่แล้วนะคะ หรือบางอย่างถ้าไม่มีก็สามารถใช้ตัวอื่นนะคะ ในการ ทดแทนอุปกรณ์นั้นๆได้นะคะนั่นเองสำหรับวันนี้นะคะก็เป็นข้อมูลเกี่ยวกับอุปกรณ์แล้วก็เครื่องมือที่นำมาฝากกันนะคะในสัปดาห์หน้านะคะเราจะมาพูดถึงกันต่อในเรื่องของวัตถุดิบนะคะที่ใช้ในการประกอบอาหารตะวันตกค่ะแล้วก็สำหรับ ท่านผู้ชมนะคะที่มีข้อมูลนะคะหรือต้องการติดต่อสอบถามนะคะก็สามารถติดต่อมาได้นะคะที่ สาขาวิชาอุตสาหกรรมการบริการอาหารคณะเทคโนโลยีคหกรรมศาสตร์นะคะมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนครนะคะหรือสามารถส่งอีเมลนะคะมาถามกันโดยตรงนะคะได้ที่สันสนีนะคะ th at rmutp dot ac dot th นะคะก็สามารถสอบถามกันมาได้ค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็เวลาได้หมดลงแล้วค่ะสวัสดีค่ะ